ยังไปไม่ถึงไหนเลยท้อเสียแล้วเหรอจ๊ะนายหน้าคนเก่ง ท้อได้แต่อย่าถอยเป็นเรื่องปกติของทุกคน เวลาเจออุปสรรคมักจะท้อเป็นเรื่องปกติ คาถาที่จะช่วยคุณสำเร็จท่องไว้นะคะ เดี๋ยวฉัตรจะบอกให้คุณค่ะ คุณฉัตรติวเตอร์ประกันให้บริการด้านประกันมา 20 ปีค่ะ คาถานี้คล้องใจคนเป็นนายหน้า ให้รู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราต้องสำเร็จท่องไว้นะคะ 1. งานนี้เหมาะสำหรับกับคนจริงเท่านั้น เราเป็นคนจริงหรือไม่คะ หากใช่ไปต่อค่ะ เพราะคนที่จริงเขาจะไม่กลัวเรื่องแค่นี้ 2. คนอื่นสำเร็จเราก็สำเร็จได้ค่ะ แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่จะมาขวางให้เราไม่สำเร็จ ไม่มี ไปต่อเท่านั้นค่ะ 3. ไม่ได้ก็ต้องได้ ไม่ได้ก็ต้องได้ค่ะ มีทางเดียวให้เดินคือสำเร็จในอาชีพนี้เท่านั้น อย่างอื่นไม่มี ฉะนั้นเราต้องทำได้เท่านั้นค่ะ บอกกับตัวเองซ้ำๆย้ำๆว่าเราต้องทำได้ และก็ต้องสำเร็จเท่านั้นค่ะ เกมนี้เป็นเกมที่ยาวค่ะ คนที่ต้องสำเร็จนั่นก็ต้องเป็นคุณเท่านั้นค่ะ เป็นกำลังใจให้ และใครคิดเห็นอย่างไร เม้นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ คุณฉัตรติวเตอร์ประกันให้บริการด้านประกัน อย่าลืมทักมานะคะ